สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราทั้งสองคนนะคะแอฟกับปีใหม่นะคะ ขอร่วมเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ ที่อยากจะส่งพลังนะคะ ให้กับคณะแพทย์และพยาบาลนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ทุกๆท่านนะคะ ที่ตอนนี้กำลังเหนื่อยเพื่อพวกเรากันอยู่นะคะ ทั้งเหนื่อยทั้งเสี่ยงนะคะ แล้วก็คือต้องบอกว่าขอขอบคุณในความทุ่มเทและเสียสละของทุกๆท่านจริงๆค่ะ และนอกจากคณะแพทย์และพยาบาลแล้วนะคะ คือช่วงหลังเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ประสานได้ติดต่อกับคุณหมอหลายๆท่านนะคะ แล้วก็ หนึ่งท่านในนั้นนะคะ ก็ได้บอกว่าได้เล่าให้แอฟฟังนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่มีเพียงเฉพาะแพทย์และพยาบาลที่เราเห็นกันที่ด่านหน้าที่เราเห็นกันชัดๆอยู่ทุกวันนี้นะคะ นอกจากคณะแพทย์และพยาบาลแล้วเนี่ยยังมีต้องเรียกได้ว่ายังมีฝ่ายสนับสนุนนะคะ อีกมากมายเลยค่ะ ฝ่ายสนับสนุนนี้ได้แก่ใครบ้างคะ ได้แก่ ผู้ช่วยพยาบาลนะคะ นักรังสีการแพทย์นะคะ เทคนิคการแพทย์ เจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์นะคะ เจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการนะคะ อย่างเวลาเราไปตรวจโควิดเห็นไหมคะ ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการนะ ที่ห้องแลบเป็นต้นนะคะ แล้วก็ เจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์เราบอกไปแล้วเนาะ แล้วก็ เวลาคนติดโควิด ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายนะคะ เจ้าหน้าที่ที่ช่วยเราขับรถนั่นเองนะคะ ที่จะพาคนไข้ไปยังโรงพยาบาลนี้เป็นต้นนะคะ รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ธุรการ เจ้าหน้าที่เวชระเบียนนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะ เห็นไหมคะว่าจะมีเจ้าหน้าที่อีกมากมายเลยนะคะ ที่ตอนนี้ช่วยดูแลเราอยู่นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่เสียสละให้พวกเราในตอนนี้ค่ะ ปีใหม่นะคะ
ก็อยากจะขอบคุณนะคะ ถ้าดูแลผู้อื่นนะคะ อย่าลืม ดูแลตัวเองนะคะ หนู มีกำลังใจ ให้นะคะ สู้ๆนะคะ แล้วก็ หนูรู้ว่าเราจะ รอดไป นะคะ
เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โถ ตัวเล็กนี่คือ อยากพูดอยากส่งกำลังใจนะคะ แต่บางทีอาจจะเรียงคำพูดไม่ถูกนะคะ แต่ว่า สรุปก็คือเราอยากส่งใจไปนะคะ
ใช่ค่ะ ส่งใจไปนะคะ
แล้วก็ ค่ะ ตอนนี้ทุกๆอย่างที่เราจะสามารถช่วยได้เนี่ย เราก็เต็มที่อยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
นะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ แล้วก็รวมถึงครอบครัวของเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านเนี่ยปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นห่วงนะคะ
สู้ๆค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ